ฉีผาว หรือกี่เพ้า เป็นชุดที่ดัดแปลงมาจากชุดหญิงชาวแปดกองธงในสมัยราชวงศ์ชิง มีจุดเริ่มต้นตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 17 ประมาณปี 1636 ซึ่งก็เกือบ 400 ปีที่แล้ว เป็นเครื่องแต่งกายของหญิงสาวชาวแมนจูในยุคราชวงศ์ชิง ชุดกี่เพ้าเป็นเครื่องแต่งกายชั้นสูงสำหรับสตรีในราชสำนักจีน แต่ภายหลังจากการปฏิวัติโค่นล้มราชวงศ์ชิง ภายใต้การนำของดร.ซุนยัตเซน ก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งใหญ่หลายๆด้าน รวมถึงวัฒนธรรมการแต่งกายของสตรีชาวจีนด้วยเช่นกัน และเมื่อราชวงศ์ชิงล่มสลาย ชุดกี่เพ้าลวดลายมังกรและหงส์ก็ถือเป็นของต้องห้าม เฉพาะในหมู่พระราชวงศ์ โดยในยุคเรืองอำนาจของดร.ซุนยัตเซน สตรีสามัญในระดับชั้นนำของจีน ก็เริ่มนำชุดกี่เพ้ามาสวมใส่เป็นแฟชั่น นำเทรนด์โดยภริยาของดร.ซุนยัตเซนเอง ต่อมาในช่วงทศวรรษที่ 1920 เป็นยุคที่ชุดกี่เพ้าแพร่หลายอย่างมากในเมืองเซี่ยงไฮ้ โดยได้รับอิทธิพลจากสไตล์ทางเหนือของปักกิ่ง ยุคนี้สตรีในแวดวงสังคมชั้นสูง ได้พัฒนาชุดกี่เพ้าให้ดูทันสมัยขึ้น โดยปรับปรุงรูปทรงให้แนบสรีระเข้ารูปและเน้นทรวดทรงของผู้สวมใส่ จากเดิมที่ตัดเย็บเป็นทรงตรงๆไม่มีส่วนโค้งเว้า ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง แผ่นดินจีนเต็มไปด้วยความอดอยากยากแค้น ทำให้ชุดกี่เพ้าไม่เป็นที่นิยมของชาวจีน ยิ่งมาถึงยุคที่เหมาเจ๋อตุง การปฏิวัติของวัฒนธรรมเกิดขึ้น ส่งผลให้ชุดกี่เพ้าก็ถูกนำมาเผาทำลายด้วย เพราะถือเป็นเครื่องหมายของอดีตและความไม่เจริญก้าวหน้า ประมาณยุค 1980 เกียรติยศศักดิ์ศรีของชุดกี่เพ้าได้รับการฟื้นฟูกลับคืนมาอีกครั้ง ภายหลังจากการเปิดประเทศของจีน ก็มีการรื้อฟื้นนำชุดกี่เพ้ากลับมาสวมใส่ พร้อมเลื่อนสถานะขึ้นเป็นชุดประจำชาติ โดยมีนครเซี่ยงไฮ้เป็นศูนย์กลาง กี่เพ้ายังเป็นงานตัดเย็บที่รวมเอาศิลปะหลายแขนงไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นหัตถกรรมการปักลวดลาย ภาพดอกไม้และนกหรือภาพอื่นๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่สะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์ทางวั